ซานิเบก อาลิมคานูลี ขาดน้ำทำให้ต้องยกเลิกไฟในเช้าวันนี้ โดยล่าสุดนั้นซานิเบก อาลิมคานูลี แชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ และ IBF ในรุ่นมิดเดิลเวทถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น เนื่องจากภาวะขาดน้ำในร่างกาย เดิมทีเขามีกำหนดการขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของเขากับทางอังเด มิคาอิโลวิชในเช้าวันนี้ ซึ่งทางท็อปแรงได้ออกมาประกาศแล้วว่าคู่เอกของรายการจะเปลี่ยนเป็นเลมอน มูราทอตลาชกกับทางเทวินฟาร์มเมอร์ โดยแผนการเดิมผู้ชนะระหว่างซานิเบก อาลิมคานูลี กับทางอันเด มิคาอิโลวิชจะได้โอกาสไปชกรวมแชมป์โลกกับทางคาร์ลอสอดัม ซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นมิดเดิลเวท แต่จากสถานการณ์ในตอนนี้ แผนการนี้คงต้องเลื่อนออกไปก่อนนั่นเอง